สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องราวจากศาลฎีกาที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นคดีที่ช่วยให้เราเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของกลโกงการลงทุนออนไลน์ได้แบบชัดๆ เลย
เรื่องของเรื่องก็คือ มันเริ่มต้นจากวงออมเงินออนไลน์ ที่ดูเผินๆ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่พอเรื่องแดงขึ้นมาเนี่ย การต่อสู้ทางกฎหมายกลับซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกคดีนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
ที่น่าสนใจคือ จำเลยไม่ได้ยอมรับผิดง่าย ๆ นะครับ แต่พวกเขาสู้กลับด้วยข้อกฎหมายเด็ด ๆ ถึง 2 ข้อ ที่เรียกได้ว่าท้าทายตัวคดีแบบสุดๆ แล้วก็สู้กันยาวไปจนถึงชั้นศาลฎีกาเลยทีเดียวครับ
แล้วศาลฎีกาจะว่ายังไงกับข้อต่อสู้ของจำเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันดูว่าศาลท่านวินิจฉัยแต่ละประเด็นยังไง จนออกมาเป็นคำพิพากษาสุดท้ายในคดีหมายเลข 1093/2568 นี้ครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจภาพรวมของกลโกงนี้กันก่อนนะครับ คือจำเลยเนี่ยเขาไปสร้างกลุ่มในแอปพลิเคชัน Line แล้วก็ชวนคนเข้ามาลงทุนในสิ่งที่เรียกว่าวงออมเงินออนไลน์ โดยเอาผลกำไรสูงๆ มาเป็นตัวล่อครับ
วิธีการของเขาก็คือแชร์ลูกโซ่แบบคลาสสิกเป๊ะๆเลยครับ ก็คือล่อคนให้เข้ามาลงทุน รับเงินมาแล้วก็ไม่ได้เอาไปลงทุนจริง ๆ นะครับ แต่ใช้วิธีเอาเงินของเหยื่อรายใหม่ๆนี่แหละ ไปจ่ายเป็นผลตอบแทนให้เหยื่อรายแรกๆ เพื่อสร้างภาพว่า เฮ้ย การลงทุนนี้ได้ผลตอบแทนดีจริง ๆ นะ
ทีนี้พอศาลชั้นต้นตัดสินว่ามีความผิด จำเลยก็ไม่ยอมครับ ยื่นฎีกาสู้คดีต่อทันที โดยเดิมพันทั้งหมดไว้กับคำถามทางกฎหมายสำคัญสำคัญสองข้อ ที่ถ้าชนะขึ้นมาเนี่ยอาจจะพลิกคดีได้เลย
ประเด็นแรกที่เขาสู้คือ โจทก์หรือคนที่มาลงทุนเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายที่ชอบด้วยกฎหมายนะ และประเด็นที่ 2 การกระทำทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยควรจะมองเป็นความผิดแค่ครั้งเดียว หรือที่เรียกว่ากรรมเดียวพอ ไม่ใช่นับเป็นหลาย ๆ ครั้งคำตอบของสองคำถามนี้ล่ะครับ ที่จะตัดสินชะตาของจำเลย
เรามาเจาะลึกคำถามแรกกันก่อนเลยครับ จำเลยอ้างว่าโจทก์ไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีแต่แรกแล้ว เพราะไม่ใช่ผู้เสียหายที่แท้จริงตามที่กฎหมายกำหนด
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับหลักกฎหมายที่เรียกว่าผู้เสียหายโดยนิตินัยครับ พูดง่ายๆก็คือ คนที่จะเป็นผู้เสียหายในทางกฎหมายได้เนี่ยจะต้องไม่ได้มีส่วนร่วม ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ หรือไม่ได้สนับสนุนการกระทำความผิดนั้นๆ ค่ะ
ทีนี้มันน่าสนใจตรงนี้ครับ จำเลยบอกว่าโจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่ศาลมองต่างมุมเลยศาลวินิจฉัยว่า ก็โจทก์หรือเหยื่อเนี่ยเขาถูกหลอกลวงมาตั้งแต่แรกเลยนะ เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเงินที่โอนไปมันเป็นส่วนหนึ่งของกลโกง เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายอย่างสมบูรณ์ครับ
และศาลฎีกาก็ตอกย้ำชัดๆเลยนะครับว่า โจทก์เนี่ยถูกหลอกด้วยกลอุบาย และไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำผิดเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น โจทก์จึงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย และมีอำนาจฟ้องคดีนี้ได้ จบครับข้อต่อสู้แรกของจำเลยตกไป เอาละครับ มาถึงคำถามข้อที่ 2 ที่พีคไม่แพ้กันเลย จำเลยโต้แย้งว่าการกระทำทั้งหมดของเขาเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันต่อเนื่องกันไป ควรจะนับเป็นความผิดแค่กรรมเดียวพอ ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าศาลเห็นด้วย โทษจำคุกจะลดลงไปเยอะเลย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่างของโจทก์คนแรก ในช่วงเวลาหลายสัปดาห์เนี่ยเขาหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้มิจฉาชีพทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน คำถามสำคัญเลยก็คือ การโอนเงิน 5 ครั้งเนี่ย กฎหมายจะมองว่าเป็นการฉ้อโกงครั้งใหญ่แค่ครั้งเดียว หรือมองว่าเป็นการฉ้อโกงที่แยกจากกันถึง 5 ครั้ง ฝั่งจำเลยก็พยายามจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเดียวต่อเนื่องกันไป แต่ศาลฎีกาไม่เห็นด้วยครับศาลวินิจฉัยว่าความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยมันสำเร็จเป็นครั้งครั้งไป ทุกครั้งที่เหยื่อถูกหลอกแล้วโอนเงินให้ ก็ถือว่าความผิดสำเร็จไปแล้วหนึ่งครั้ง และนี่คือคำวินิจฉัยที่ชัดเจนจากศาลฎีกาครับศาลชี้เลยว่าการโอนเงิน 5 ครั้งของโจทก์คนแรก ถือเป็นความผิดถึง 5 กรรมต่างกัน ไม่ใช่กรรมเดียว นั่นหมายความว่าข้อต่อสู้ที่ 2 ของจำเลยก็ตกไปเช่นกันครับ
พอข้อต่อสู้ทางกฎหมายทั้งสองข้อของจำเลยถูกปัดตกไปหมดศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ทีนี้เรามาดูกันครับว่าตัวเลขโทษจำคุกสุดท้ายเนี่ยเขาคำนวณกันมายังไง
ศาลได้กำหนดโทษพื้นฐานสำหรับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไว้ที่กระทงละ 4 ปีครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ หลอกสำเร็จ 1 ครั้ง โทษคือจำคุก 4 ปี ในคดีนี้เนี่ยมีโจทก์2คนใช่ไหมครับ เมื่อนับรวมจำนวนครั้งที่ทั้งสองคนถูกหลอกให้โอนเงินศาลนับได้ทั้งหมด 8 ครั้งพอดี หรือก็คือความผิด 8 กระทงนั่นเองครับ พอมาถึงขั้นคำนวณก็ง่าย ๆ เลยครับ เอา 4 ปีมาคูณด้วยจำนวนกระทงคือ 8 โอ้โห ตัวเลขที่ออกมาคือโทษจำคุกรวมถึง 32 ปี แต่ว่านี่ยังไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายนะครับ
เพราะตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยเราเนี่ยมีการกำหนดเพดานโทษจำคุกสูงสุดไว้ครับสำหรับความผิดลักษณะนี้ เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว จะจำคุกได้ไม่เกิน 20 ปี ดังนั้นโทษสุดท้ายที่จำเลยแต่ละคนได้รับ ก็คือจำคุก 20 ปีเต็มครับ
และบทเรียนสำคัญที่เราได้จากคดีนี้คืออะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือ ถ้าเราถูกหลอกเราคือผู้เสียหายตามกฎหมายเต็มตัว ตราบใดที่เราไม่ได้ไปรู้เห็นเป็นใจกับการโกงของเขา ข้อ 2 มิจฉาชีพต้องรู้ไว้เลยว่า ทุกครั้งที่หลอกเอาเงินได้สำเร็จ มันนับเป็นความผิดหนึ่งครั้ง โทษมันจะบวกสะสมไปเรื่อยๆ และสุดท้ายคือคำว่าออมเงินออนไลน์ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริงเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมากจริง ๆ ครับ
คำพิพากษานี้ได้สร้างบรรทัดฐานที่ทรงพลัง และเป็นเหมือนคำเตือนที่ชัดเจนมากๆเลยครับคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ในเคสต่อไป บทเรียนครั้งนี้จะเป็นของใคร จะเป็นของคนที่คิดจะโกง หรือจะเป็นของคนทั่วไปที่เกือบจะตกเป็นเหยื่อ